สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆช่องทาง YouTube นะครับผม ครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเป็นสูตรสองเม็ดชุดสองตัวบนล่างนะครับผม สำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วก็มาแค่ตัวเด่นลูดนะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับ นี่ครับผมจับคู่ไม่มีศูนย์หนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผมให้เด่นเด่นศูนย์เนาะเด่นเก้านี่หลุดไป สายวิ่งสายลูดนะครับก็น่าจะมีโชคนะครับถ้าเกิดจับเอาศูนย์ไปวิ่งลูดในสูตรนี้นะครับ ส่วนจับคู่ไม่มีศูนย์หนึ่งนะครับเลขบนออกแปดศูนย์หนึ่งนะครับ มาถูกทางนะครับแต่ว่าจับคู่ ไม่ถูกนะครับศูนย์หนึ่งนะครับผมเนาะก็กลับขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมมาแค่ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับ ครับผม สลับงวดนี้เรามาลุยกันต่อนะครับสลับแนวทางตัวเด่นนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะครับ ตัวเด่นงวดนี้ผมยังชอบ ตัวเดิมของงวดที่แล้วอยู่นะครับ เด่นหนึ่งแล้วก็ เด่นแปดนะครับ เด่นหนึ่งเด่นแปด สายวิ่งสายลูด ก็ยังชอบแปดนะครับในสูตรนี้ก็ยังชอบแปดนะครับ จับคู่เด่นหนึ่งนะครับผมก็จะมี จับคู่เด่นหนึ่งก็จะมีนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ส่วนเด่นแปดวิ่งลูดที่แปดนะครับจับคู่ ตัวเด่นก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แล้วก็แปดเก้านะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับในสูตรนี้หลักร้อย ก็ยังชอบเลขสองอยู่นะครับ หลักร้อยก็ยังชอบเลขสองอยู่นะครับผม ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวนะครับสองอันนี้หนึ่งแปดเก้าก่อนนะครับ หนึ่งแปดเก้า อันนี้ สองหนึ่ง หกนะครับผม นี่นะครับ ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าชอบใจตรงกันค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเด่นที่ชอบนะครับก็จะมีสี่คู่นะครับผม ก็จะมี แปดเก้า แปดหก หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งห้านะครับผม ส่วนสามตัวที่ชอบก็จะมี สองหนึ่งหกนะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆถูกอกถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมทุกตัวก็ได้นะครับลองเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นนะครับหรือว่ารอชมในโค้งสุดท้ายนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับผมผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ